มาแล้วจ้า ทักทายสบายดีรอบบ่ายเด้อรอบฮานอยเนาะวันนี้ก็มาพบกันอีกเนาะเป็นรอบที่สองกับช่วงของฮานอยเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอภาวนาให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเนาะใครที่เข้ามาชม คลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนที่ มักแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหุ้นหรือว่าฮานอยเนาะก็แชร์ไปให้เพิ่นเพื่อว่าเพิ่นจะลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ก็ฝากได้เด้อ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆได้รับโชคลาภนำกันเนาะ ขอให้ได้ค่ากับข้าวกันรอบเย็นอีกเด้อเนาะ มาเบิ่งฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ตัวใดเนาะมาเอาโชคเอาลาภนำกันเนาะทุกคนเนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงให้เนาะ มื้อนี้เราก็มาเฮงมาปังกันต่อเด้อ แนวทาง หุ้นมื้อเช้าเนาะหวานใจก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งว่า <laughs> เข้าอยู่บ่ <laughs> ใครที่เข้ามาแล้วเนาะก็คอมเมนต์โอ้ลมกันได้เด้อเนาะเข้ามาให้กำลังใจหวานใจแน่เนาะก็ พอได้กำลังใจมาเฮ็ดตัวเลขลงให้พี่ให้น้องเนาะ ครับ พี่น้องบ่เข้ามาให้กำลังใจมาชมคลิปมา อันเนาะมาโอ้ลมกับหวานใจหวานใจก็สิบ่ฮู้ว่า อันแม่นไผเนาะที่ว่าคอมเมนต์ อันมาให้กำลังใจเนาะก็คอมเมนต์มาเนาะหวานใจก็จังสิฮู้ว่า อัน พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจเนาะ แนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจ เฮ็ดได้2กับ6เด้อมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้2กับ6เนาะ ก็เจาะให้คือเก่าเนาะเจาะให้ ห้าอันอย่างละห้าคู่เนาะ ฮานอย แต่ว่าอาจารย์เพิ่นจะเจาะให้อย่างละสี่คู่เนาะกับคนละวิชา <laughs> เป็นคนละสูตรเนาะพี่น้องเนาะกะอาจารย์เพิ่นให้กะประมาณ8คู่เนาะ แล้วก็น้องหวานใจก็สิให้ประมาณ10คู่เนี่ยเนาะก็บ่ให้หลายดอกเนาะ บางท่านก็ อาจจะเจาะเอา บางท่านก็อาจจะวิ่งลูดก็ บ่ว่าท่านสิจิ้ม หรือว่าท่านสิเจาะบ่ว่าท่านสิลูดตัวใดก็ขอให้มาตัวที่พี่น้องได้จิ้มลงไปเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็อยากให้ได้รับโชคลาภนำกันออกไปเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้2กับ6เนาะก็มี20 23 25 27แล้วก็29เนาะ20 23 25 27แล้วก็29เนาะเจาะ6ก็มี60 63 65 67แล้วก็69เนาะ60 63 65 67แล้วก็69หวานใจเฮ็ดได้2กับ6เนาะแต่อาจารย์เพิ่นให้1กับอัน ให้1กับหยังหวานใจ <laughs> เป็นคนมักลืม <laughs> เวลา แบบว่า เนาะก็บ่เป็นหยังก็ไผที่อยากอันได้แนวทางของอาจารย์ก็เนาะเข้าไปติดตาม อันช่อง YouTube เพิ่นเนาะไลฟ์สดเอาเนาะ ก็เข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแน่เนาะเพราะว่า อัน ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮามาให้แนวทางนี่แบบเวลาเฮาสิวางลิงก์เนาะก็ ส่วนหลายก็อยาก ผิดกฎเนาะผิดกฎของช่องก็ อาจารย์เพิ่นก็ อันเว้าถึงเนาะเว้าถึงแบบว่าการสร้างรายได้ทางช่องเนาะ เว้า <laughs> อนุญาตเนาะสิเว้าแบบว่าก็คิดเสียดายคือกันเนาะทุกคนเนาะก็เพื่อเฮาสิสร้างมาเพื่อเฮาสิผ่านเพื่อเฮาสิสร้างรายได้เนาะ ก็แบบว่าคันเฮาผิดกฎแนวใดแนวหนึ่งคือเพิ่นแบบปิดให้เฮาแบบ บ่สามารถสร้างรายได้เลยเนาะก็ อันนี้ก็เห็นใจคือกัน <laughs> ก็เฮาก็ต้องแบบว่าไปสร้างไปเปิดช่องใหม่แล้วอันช่องอะนะไปเปิดอันช่อง YouTube ใหม่แล้วก็ พยายามบ่ให้ผิดกฎเนาะ คือหวานใจนี่ก็บ่ทันได้ผ่านกฎเนาะก็ ก็ต้องผ่านกฎก่อนแล้วก็เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องขอกำลังใจกับพี่น้องเด้อพาพี่น้องเข้ามากดไลค์กดติดตามเข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจหวานใจหวานใจก็ จังจะเนาะ ไลฟ์สด มานั่งลมกับพี่น้องคือกับอาจารย์ได้เนาะก็ขอฝากได้เด้อเนาะก็สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจมาชมคลิปหวานใจ ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ